อ่า โอ้ยรอบขึ้นไวชัดเจนเลยนะครับโอเคครับพี่ๆรถ บ่อดินนะครับบ่อดินบ่อทรายรถบรรทุกรถพ่วงนะครับ ที่เป็น อยากได้กำลังเพิ่มนะครับรู้สึกว่ารถตัวเองอืดแล้วก็คันเร่งหน่วงแล้วก็อยากประหยัดน้ำมันเพิ่มขึ้นนะครับผมก็ติดตั้งได้เลยคันเร่งไฟฟ้าแล้วก็ดันรางเพิ่มแรงม้าเพิ่มแรงบิด อัตราเร่งดีขึ้นนะครับผมแล้วก็จุดสำคัญเลยคือเน้นประหยัดน้ำมันนะครับผม สวัสดีครับวันนี้เราก็มาเจอกันที่ บ่อดินบ่อทรายฟาฮาร่าที่จังหวัดชลบุรีนะครับเป็นบ้านบึงนะครับผมพอดีวันนี้มาอยู่สามคันมาติดคันเร่งไฟฟ้าแล้วก็กล่องดันรางเพิ่มอัตราเร่งแล้วก็ประหยัดน้ำมันเพิ่มแรงม้าเพิ่มแรงบิดนะครับเรียกแรงบิดสูงสุดมาใช้ในรอบต่ำนะครับผมวันนี้ก็มากับติดกับ Isuzu นะครับผมเป็น เอฟ เอ็กซ์ แซด สามหกศูนย์ ทั้งสามคันเลยนะครับคันหนึ่งกำลังตักทรายอยู่เป็นคันสีส้มนะครับแล้วก็อีกคันหนึ่งกำลังมาจากบางนาตอนนี้ก็น่าจะใกล้ถึงแล้วนะครับเดี๋ยวมาดูหน้าตากล่องว่าเป็นยังไงครับผม อันนี้ก็เป็น กล่องดันรางนะครับ ก็จะมีทั้งหมด เก้า เบอร์แล้วก็มีโหมดพิเศษโหมด เอ ไอ อีกโหมดหนึ่งครับเดี๋ยวลองมาสัมผัสคันเร่งให้ดูนะครับผมอ่าเดี๋ยวลองรีวิวตัวดันรางก่อนนะครับดันรางตัวนี้ก็จะเป็นการเพิ่มแรงม้าเพิ่มแรงบิดนะครับเรียกแรงบิดสูงสุดมาใช้ในรอบต่ำนะครับทำให้ประหยัดน้ำมัน เพิ่มขึ้นจากคันเร่งไฟฟ้ามาอีกระดับหนึ่งนั่นเองนะครับผมตรงนี้ก็จะมีวัดแรงดันในตัวนะครับอ่า หนึ่งจุดสี่เจ็ด หนึ่งจุดห้าเจ็ด นะครับเป็นวัดแรงดันนะฮะลองเหยียบคันเร่งดูนะครับ อ่าวัดแรงดันขึ้นตามนี้นะครับผมแล้วก็สามารถตั้งเบอร์ได้เลยว่าชอบเบอร์ไหนนะครับสองปุ่มนี้กดวนขึ้นวนลงได้เลยนะครับ อ่าแล้วก็จะมีโหมดนะครับโหมด เอ ไอ นะครับก็คือตรงนี้สามารถ ทำงานไปถึงเบอร์เก้าได้เลยก็ก็คือจะคำนวณตามโหลดของรถว่าตอนนั้นเราใช้น้ำหนักเท่าไหร่แล้วก็กำลังดันเขาอยู่ก็คือจะคำนวณให้ว่าต้องใช้แรงดันเท่าไหร่ก็คือโหมด เอ ไอ นะครับผมอ่าก็สามารถตั้งเบอร์ได้แต่ทีนี้ผมจะแนะนำเป็น โหมด เอ ไอ เพราะว่าเป็นอ่ารถวิ่งบ่อนะครับก็ใช้น้ำหนักเยอะพอสมควรอยู่นะครับผมอ่าโอเคแล้วก็จะมาเป็นตัว คันเร่งไฟฟ้านะครับตาม step เดิมที่ผมเคยแนะนำไปรถหลายๆคันทุกคันเลยก็ใช้ step เดียวกันนะครับรถเปล่าเป็น เอ ไอ นะครับแล้วก็รถหนักก็จะเป็น เอส พี Sport ครับแค่นี้นะครับเน้นอัตราเร่งแล้วก็เน้นประหยัดน้ำประหยัดน้ำมันนะครับผมอันนี้คือคันเร่งไฟฟ้าแล้วก็กล่องดันรางก็คือแรงคูณสองแล้วก็ประหยัดน้ำมันคูณสองเลยนะครับผม อ่ามาลองดูรอบการใช้งานว่าเป็นยังไงนะครับ อ่าลองเบอร์เก้าเลย อ่าดูรอบรอบกวาดนะครับผมรอบฟาด อ่ารอบขึ้นไปชัดเจนเลยเอาดูอีกรอบหนึ่งครับ อ่า โอ้ยรอบขึ้นไวชัดเจนเลยนะครับผมนี่แหละ สูตรประหยัดน้ำมันของผมนะครับคันเร่งไฟฟ้าแล้วก็ กล่องดันราง เอ ไอ นะครับผม อ่าโอเคผมก็เก็บงานสายไฟเก็บอะไรไว้ให้เรียบร้อยนะครับ อ่าก็ติดตั้งเรียบร้อยหนึ่งคันนะครับเดี๋ยวรออีกคันหนึ่งกำลังตักดินมาอยู่นะครับผมเดี๋ยวผมจะมา รีวิวอีกรอบหนึ่งนะครับวันนี้มาสามคันเลยนะครับผมมาจากลำลูกกาแล้วก็มาที่ บ้านบึงนะครับ เรียกว่าบ่อฟาฮาร่าไม่แน่ใจผมอ่านไม่ถูกพิมพ์ใน Google Map ดูนะครับผมประมาณหนึ่งร้อยสามสิบโลนะครับมาที่นี่ก็เดี๋ยวมารีวิวอีกรอบหนึ่งนะครับผม ก็เดี๋ยวดูคันต่อไปครับเจอกันครับ อ่าครับมาแล้วที่จอดอยู่ไปตักดินเมื่อกี้มาแล้วครับเดี๋ยวผมจะ มาติดตั้งนะก็แล้วก็มารีวิวสั้นๆให้อีกรอบหนึ่งนะครับผมโอเคครับ ลืมบอกไปอย่างหนึ่งรถกำลังใหม่ๆยิ่งยังไม่ถึงหมื่นโลเลยนะครับนี่กลิ่นยาง กลิ่นยางยังมีอยู่เลยแต่กลิ่นเครื่องก็ยังหอมๆอยู่เลยก็เรียกว่ากลิ่นเก๊กนะครับผมบ้านผมก็เรียกนะครับผมเดี๋ยวติดตั้งเสร็จเดี๋ยวว่ากันอีกรอบหนึ่งครับผม โอเคครับผมติดตั้งเสร็จเรียบร้อยนะครับ อ่ะเดี๋ยวมาดูหน้าตาการใช้งานกล่องนะครับก็ <coughs> ไม่มีไฟโชว์นะครับผมทุกอย่างขับใช้งานได้ปกตินะครับผมอ่ะเดี๋ยวมาดูหน้าตากล่องอีกรอบหนึ่งดีกว่า อ่าอันนี้ก็เป็น แผ่นนะครับแกะออกได้เลย นี่หน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้นะครับผม ก็เปิดกล่องแนะนำใช้ step เดียวกันทุกคันเลยนะครับเพื่อการปรับเปลี่ยน ถ้าเกิดว่าไม่ประหยัดน้ำมันหรือว่าขับไม่ดีนะครับ เพราะว่าผมจะได้เป็น standard เดียวกันเลยนะครับถ้าไม่ได้ตามที่ผมพูดก็ให้โทรกลับมานะครับผมทุกคันเลยนะครับถ้าไม่ได้ให้โทรกลับมา เดี๋ยวผมจะได้ปรับเปลี่ยนให้ใหม่นะครับแต่ละคันต้องเซตค่าที่แตกต่างกันไปนะครับถ้าไม่ประหยัดน้ำมันแต่ทุกคันนะครับประหยัดน้ำมันขึ้นแน่นอนนะครับผม อ่าเหมือนเดิมมีเท่ากันครับเก้าเบอร์เก้า step เลยนะครับแล้วก็มีโหมดพิเศษก็คือโหมด เอ ไอ นะครับทำงานเองอัตโนมัติคำนวณตามโหลดของรถแล้วก็น้ำหนักของรถนะครับผมสามารถใช้ได้เบอร์สูงสุดได้เลยก็คือจะคำนวณเอง ช่วงช่วงรอบไหนว่าควรใช้แรงดันน้อยช่วงรอบไหนควรใช้แรงดันสูง ก็ เอ ไอ ก็จะคำนวณให้นะครับเดี๋ยวผมก็จะตั้งให้ step นี้ไปเลยนะครับผม อ่ะโอเคมาดูที่กล่องคันเร่งไฟฟ้านะครับ เหมือนเดิมนะครับผมก็ เอ ไอ นะครับขับรถเปล่านะครับแล้วก็โหมด Sport เอส พี ขับรถหนักนะมาดูรอบการใช้งาน อ๋ออันนี้เป็นกล่องดีเลโปนะครับ โฆษณาสินค้านิดนึงอันนี้เอามาเฉยๆนะครับ อ่าโอเครอบขึ้นเดี๋ยวเราดูรอบรอบฟาดนะครับ อ่าผมลืมบอกไปอีกอย่างหนึ่งครับ รถทั้งสามคันที่จะมาติดวันนี้นะครับ นี่ก็คือเพิ่งได้หมื่นสามสิบสี่โลนะครับผมกินยังใหม่ๆอยู่เลยนะครับทุกอย่างใหม่หมดเลย นะครับผมก็มีปัญหารถอืดซะแล้วนะครับ ก็ก็เลยนึกถึงผมช่างวินคันเร่งไฟฟ้าแล้วก็กล่องดันรางก็ติดตั้งให้ช่วยแก้ปัญหาตรงนี้ได้แน่นอนนะครับผม โอเคครับก็เสร็จเป็นคันที่สองนะครับ เดี๋ยวก็รออีกคันหนึ่งน่าจะกำลังตักดินอยู่ฝั่งโน้นนะครับเดี๋ยว เสร็จคันนี้ แล้วก็ติดตั้งอีกคันหนึ่งคันสุดท้ายเดี๋ยวมาสรุปให้ฟังอีกรอบหนึ่งว่าเป็นยังไงบ้างนะครับผมโอเคครับเดี๋ยวผมแนะนำวิธีการใช้งานให้ก่อนนะครับผมก็มาติดคันสุดท้ายพอดีรอตักดินอยู่นานแป๊บหนึ่งเดี๋ยวจะมืดเอาเดี๋ยวผมก็เลยลงมาติดให้นี่วนข้างบนเนี่ยวนลงมานี่ วนลงไปนู่นแล้วก็วนมานี่ แล้วก็มาจอดตรงนี้นะครับ เดี๋ยวก็จะติดคันนี้นะครับเดี๋ยวไปติดตั้งกันเลยครับเนี่ยก็มาตักทรายนี่แหละ รอคิวตักทรายอยู่นะครับเดี๋ยวติดตั้งเสร็จเดี๋ยวมาอีกรอบหนึ่งครับผมโอเคครับเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวมาดูหน้าตากล่องนะครับผม อันนี้ก็โดนแซงคิวไปสองคันนะครับก็มาติดแป๊บเดียวนะครับ อ่าอีซูซุนะครับสามหกศูนย์ผมจะติดไว้ จุดเดียวกันหมดเลยนะครับผม อ่ากล่องด้านล่างก็จะเป็น ติดตรงนี้นะครับ ส่วนคันเร่งไฟฟ้า ก็ติดตรงนี้อ่ะติดตั้งแล้วก็ไม่มีปัญหาไฟโชว์อะไรนะครับผมลองสัมผัสคันเร่งดูนะครับดูรอบฟาด รอบฟาดรอบฟาด อืมรอบขึ้นไวชัดเจนเลยนะครับ โอเคครับผม เรียบร้อยนะฮะ โอเคครับพี่ๆรถ บ่อดินนะครับบ่อดินบ่อทรายรถบรรทุกรถพ่วงนะครับ ที่เป็น อยากได้กำลังเพิ่มนะครับรู้สึกว่ารถตัวเองอืดแล้วก็คันเร่งหน่วงแล้วก็อยากประหยัดน้ำมันเพิ่มขึ้นนะครับผมก็ติดตั้งได้เลยคันเร่งไฟฟ้าแล้วก็ดันรางเพิ่มแรงม้าเพิ่มแรงบิด อัตราเร่งดีขึ้นนะครับผมแล้วก็จุดสำคัญเลยคือเน้นประหยัดน้ำมันนะครับผมอ่ะ ได้เสร็จเรียบร้อยสามคันนะครับเป็น เอฟ เอ็กซ์ แซด สามหกศูนย์นะครับผมเพิ่งออกมา ขับได้หมื่นโลหมื่นหมื่นหนึ่งหมื่นกับสี่สิบแปดโล ทั้งสามคันเลยก็มาวิ่งดิน เป็นบ่อทรายตรงนี้นะครับผมโอเควันนี้ก็ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยไม่มีปัญหาไฟโชว์อะไรก็ใช้งานได้ปกตินะครับผมเดี๋ยวก็จะให้ ขึ้น ตักดินแล้วก็ดันบ่อขึ้นเลย ขับดีขับสนุกประหยัดน้ำมันเพิ่มขึ้นแน่นอนครับผมเลือกคันเร่งไฟฟ้านะครับเลือกดันรางก็เหมือนเลือกเมียครับถ้าเลือกดีเขาก็ดูแลเราดีครับสวัสดีครับ